สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอากาศบ้านเรามาแล้วนะคะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจค่ะเชื่อว่าหลายคนที่อยากกินเจเนี่ยหวังผลไม่ใช่แค่ได้ทำบุญค่ะแต่ยังอยากมีสุขภาพดีบางคนเนี่ยนะคะถือโอกาสนี้ลดน้ำหนักไปในตัวด้วยเดี๋ยววันนี้มาบอกเคล็ดลับกันค่ะคุณผู้ชมกินเจอย่างไรไม่ให้อ้วนแล้วก็ไม่ขาดสารอาหารด้วยแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนนะคะ ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีอากาศเย็นโดยมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทภาคตะวันออกมีฝนร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีตราดทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะกินเจอย่างไรดีเนาะอิ่มใจอิ่มบุญแล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะคะอันดับแรกเลยค่ะเลือกทานอาหารให้ครบห้าหมู่เบื้องต้นเลยนะคะอย่าขาดหมู่ใดหมู่หนึ่งไปนะไม่เอาค่ะแหล่งโปรตีนที่สามารถทดแทนเนื้อสัตว์ได้ก็ได้แบบพืชตระกูลถั่วเต้าหู้น้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองโปรตีนเกษตรทานได้หมดค่ะเลือกทานข้าวกล้องข้าวสีมากกว่าข้าวขาวหรือข้าวขัดสีเพราะว่ามีสารอาหารแล้วก็วิตามินต่างๆมากกว่านะคะควรทานอาหารที่เลียนแบบเนื้อสัตว์ให้น้อยที่สุดเพราะว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ทำมาจากแป้งค่ะร่างกายอาจจะขาดโปรตีนเพราะว่าได้รับแป้งมากเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอ้วนซะก่อนไงคุณผู้ชมเลือกทานผักผลไม้สดมากกว่าของหมักดองนะคะเพราะว่าของหมักดองมีปริมาณโซเดียมสูงทำให้ตัวบวมแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยทานอาหารประเภทผัดทอดน้อยลงหน่อยค่ะแล้วหันมาทานอาหารประเภทย่างนึ่งต้มก็ได้รับปริมาณไขมันที่น้อยลงรับรองว่าถ้าทำได้ตามนี้นะคะปัญหาเรื่องอ้วนน้ำหนักขึ้นขาดสารอาหารหลังการกินเจเนี่ยจะหมดไปอย่างแน่นอนค่ะหมดเวลาข่าวอากาศบ้านเราแล้วนะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ